ค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เราได้พาเพื่อนๆระบายสีนะคะ หลายๆหลายๆหัวเนาะเดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะก็คือผลงานจากใช้ไอ้ดินสอสีนี่แหละนะคะระบายไป คือก่อนที่เราจะไปทำผมทำอะไรเนี่ยคือเราก็อยากจะแบบ ทำงานให้หน้ามันไม่จืดอะเนาะจะได้มีสีสันระหว่างการทำงานพอดีตาตัวนี้มันเป็นตาปลอมนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องกรีดเปิดตาตรงเนี้ยแล้วก็เพิ่มในเรื่องขนตาไปเพื่อไม่ให้มันแบบโบแบบ ตาโปนจนน่ากลัวนะคะแต่ตัวเนี้ยกระจับปากค่อนข้างสวยนะคะ พอเราทำไปสักพักค่ะเดี๋ยวกว่าจะทำชุดเสร็จไอ้สีพวกนี้มันจืดหมดบางทีนะคะอย่างตัวนี้ ตัวเนี้ย ระบายไว้เป็นน่าจะหลักเดือนแล้วแหละเกือบเดือนนะคะสีปากมันจืดไปนิดนึงแล้วก็คือเวลาก่อนที่เราจะเคลียร์งานหรือส่งงานกรณีที่เราทำขายเนาะ แล้วก็เติมแก้มเติมปากก่อนที่จะส่งลูกค้าได้นะคะแล้วก็แนะนำเขานิดนึงว่า ถ้ามันมีการ จืดหรือยังไงเราจะต้องเติมยังไงอะไรยังไงนะคะคือแนะนำวิธีการใช้งาน อันนี้ตัวใหม่เพิ่งระบายเสร็จเมื่อกี้นะคะ กรณีที่เราเล่าให้ฟังแหละกรณีที่เราขึ้นรูปกระปากปากอะค่ะกระจับไม่ชัดเจนแล้วอยากได้กระจับอะ ก็ใช้ดินสอนี่แหละค่ะวาดไปเลย อยากได้กระจับเล็กกระจับใหญ่ก็วาดเอานะคะแต่ตัวนี้เราเน้นแบบตุ๊กตาเด็กๆน่ารักน่ารักกับกระจับเราก็จะไม่เยอะหน่อยมันก็จะเป็นดูเหมือน ตุ๊กตาหน้างอหน่อยๆนะ งานศิลป์น่ะมันก็แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่จินตนาการนะคะอย่างนี้ เราจะชอบใช้โทนปากที่เป็นสีพวกโอรสสีชมพูนะคะเพื่อนๆ อย่างนี้ตัวนี้น่ารักตัวนี้สวย เห็นไหมปาก ปากจมูกพวกโครงไอ้หน้าเนี่ยได้รูปนะ ตัวนี้เราว่าเราจะใช้ไอ้ตัว ตัวผมหางม้าที่มันเป็นตัววิกอะ ยาวๆนะคะเดี๋ยวดูออกมาจะสวยหวานแค่ไหนนะคะเพราะว่าหัวมันค่อนข้างใหญ่พอใหญ่เสร็จอะถ้าเราใช้ ผมสำเร็จมันค่อนข้างจะหลายมัดเราว่าห้ามัดพอป่ะไม่รู้เราก็เลยไปเห็นไอ้ตัว ตัวผมปลอมอะที่เราเอามาทำเป็นวิกผมสำหรับมัดผมนะในโซนไอ้พวกหางม้าพวกอย่างนั้นอะ มันจะมี พื้นที่ที่เขา ใช้ผ้าคลุมอะมันเราดูแล้วมันพอดีกับข้างหลังพอดีเรากะว่า จะเอามาซอยติดแล้วก็ส่วนไหนที่มันติดไม่ได้เราก็ใช้กาวร้อนยิงนะคะเดี๋ยวตอนเสร็จค่อยมาดูกันตัวนี้ไม่ได้ทำให้ใครเนาะทำไว้เป็น ตัวอย่างเฉยๆน่ารักน่ารักเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนตอนสุดท้ายเดี๋ยวเอามาโชว์ดูว่าจะออกมาสไตล์ไหน อย่างนี้นะคะเมื่อกี้พูดไปแล้ว ไอ้พวกอย่างเงี้ยมันไม่มีกระจับเพราะว่าเราทำตาม ตามแบบ คนน่ะ หน้าเหมือนคนน่ะ เราจะทำให้เพื่อนเนาะ พอดีเพื่อนเขาไม่ได้มีปากกระจับชัดเจน เราก็จะทำออกมาประมาณนี้ ไอ้นี่ทำให้ไอ้เจ้าเก้น้องธุรการเหมือนเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่ก็น่ารักดี เจ้าตัวเห็นไม่รู้จะรู้สึกยังไง ไอ้นี่ทำให้แต้มแต้มแต้ม สวยกว่าตัวจริงเปล่าไม่รู้ นะ สวยกว่าตัวจริงหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ทำให้ครูพร ครูพร อันนี้ทำให้ครูอ้อ ตัวจริงเขาอาจจะสวยกว่านี้นะ <laughs> แต่พี่มีความสามารถเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะดูเรื่องชุดเรื่องอะไรให้แบบน่ารักน่ารักไปเนาะ แต่ก็โอเคนะ สวยอยู่สวยอยู่ พอเข้ากล้องก็สวยอยู่ พอมองอย่างนี้ดูดูแปลกๆ พอมองผ่านกล้องก็โอเคอยู่นะคะ เดี๋ยวไปทำชุดชุดสวยๆก่อนส่งมอบนะ ไอ้ตัวนี้ปากน่ารัก เนี่ย จะงอยปาก หลากหลายแบบหลากหลายสไตล์นะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆ อยากได้แบบไหนก็คงต้องทำเอาแหละ ไม่รู้จะบอกยังไง เออ หาหมวกตั้งนานตัวเนี้ยค่ะ เดี๋ยวท้ายๆนะ คนไหนที่ได้ไหมพรมเราไปอะ ไอ้ที่สีแดงสีเขียวที่ซื้อไปเนาะ เดี๋ยวเราจะแถมแล้วกัน แถม ไม่ใช่แถมหมวกตัวนี้นะ สอนวิธีการถักไหมหมวกอย่างเงี้ยแถมนะคะ มันเป็นจริงๆมันเป็นลายง่ายๆนะ แต่พอดีไหมมันสวย ตัวนี้เรียกว่าไหมกระรอก เห็นไหม ลายแบบธรรมดานี่แหละ แต่มันมีเทคนิคนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวเราสอนตอนท้ายๆนะ ใครอยู่ถึงคลิปสุดท้ายก็ดูเอาแล้วกันนะคะ เป็นลายพื้นฐาน แต่มันมีหลักการเพิ่มมานิดหน่อย แล้วก็เลือกไหมที่มันสวยๆ ตัวนี้มันเป็นไหมกระรอก มันก็จะมีความวิ้งวิ้งอยู่ เวลาเอามาทำชุดทำอะไรก็น่ารักนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนคลิปแถมแล้วกัน ใครว่างก็ดูต่อ ใครไปทำอย่างอื่นก็ ก็โอเคนะคะ เนี่ยมันน่ารักเพื่อนๆ เห็นไหม โอเคเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้ตอนแรกฝ้ายคลายเครียดทำเยอะชักเครียดละ เลิกเลิกเลิก <laughs> โอเคนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ